ในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับนั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของโรงพยาบาลจุฬารัตน์หรือว่า ซี เอช จี นะครับวันนี้รูปว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเข้าสู่รอบของการฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ สามบาทหกสิบหกสตางค์แนวรับไปที่ สามบาทห้าสิบสี่สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ สามบาทแปดสิบสองสตางค์ต้านไปที่ สามบาทเก้าสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของโรงพยาบาลจุฬาหรือว่า ซี เอช จี ปิดที่ สามบาทหกสิบหกสตางค์เพิ่มขึ้นสองสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน สุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของ K-Bank นะครับเรียกว่า คุณอภิวัฒน์บอกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะครับเรียกว่า downside นี่จำกัดนะครับให้แนวรับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับสำหรับแนวรับไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะสำหรับทางด้านส่วนของแนวต้านนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทห้าสิบสตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้นะครับเจอกันที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทวันนี้ราคาหุ้นของ K-Bank ปิดที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ลดลงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook หุ้น Inside แล้วก็ช่อง YouTube หุ้น Inside ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น inside ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม